ตอนนี้ก็ขึ้นเฮือแล้วเนาะพี่น้อง อ่ามาฮอดนครพนมเส้นเก่าเส้นเคยเนาะพี่น้อง บ่มีแนวใด ปานเที่ยวไปนา พาน้องหล้ามาซื้อของคือเก่า แดดฮ้อนเหมือนเคย ไปพี่น้องเดี๋ยวขึ้นจำกา เราจะไปบิ๊กซีไปโลตัสก่อนมาละไปโลตัสนะ เราจะไปโลตัสก่อน ก่อนจะไปแมคโคร สโลไฟแดง ไหน เออเด็กร้านย่างเนยสองร้อยสิบเก้า
บ่ได้มาค่ะ
โอ้ร้านทุเรียนน้องละ
เบิดแล้ว
ถึงแล้วถึงโลตัสแล้ว ตอนนี้ติงน้องกับน้องล่ามาโลตัสกันเนาะพี่น้อง
ตัวข้างในผู้ใดนะ
โดย พี่น้องฮอตแล้ว บ่เอาก็ได้บ่น้องล่ารอนะ เปลี่ยนซิมกันเอออันเติมเติมเน็ตกันนะ มาอันกองอันโปโปเจ้าคอยสิจับให้
คนนี้คืออันนี้มันออก ได้ซื้อขนมมันอยู่ไปถ่ายรูป
ถ่าย เจ้าไปเติมเน็ตก่อน
มาถ่ายได้แล้วเอาไปเติมเน็ตนั่งกินข้าวแล้วก็โพสต์เอาไปถ่ายให้ค่อย
อืมนี่ก็โซนโดนัทเนาะพี่น้อง ซื้อห้าฟรีหนึ่ง ซื้อเก้าชิ้นฟรีสามชิ้น โซนนั้นก็ชุดนักเรียน ใกล้จะเปิดเทอมแล้ว ตอนนี้ก็หาหม่องกินข้าวก่อนเนาะพี่น้อง เจอแล้ว เด้ เติมห้าสิบบาทน้องหล้า
อันไหนคะเติมเน็ต เติมเน็ตเป็นผู้หญิงได้เลยคะ
เติมอยู่เนี่ย อยู่นี่บะ เด้ เติมเงิน ทางตัน ถอยเลย โซนนี้โซนอันบ่อนล้างห้องน้ำเด้นี่
ใจไทยเลย คืออะไร
ถึงแมคโครแล้ว หาซื้อของตามเคย
นักเอ้ย
<laughs>
คือแท้
สิซื้อเมื่อก็ยันนักเนาะ
แต่ว่ามางวดนี้
ขึ้นลงขึ้นลง
สิบ่จ้างเป็นหิ้วหั้นนะ
หิ้วเองได้
หิ้วเอง
ประหยัดเงินประหยัดงบ
เลือกเอาขนม
เอาแล้วแม่คุกกี้เดี๋ยวเจ้ากายคุกกี้แล้วบ่
ยัง
ขนมอันนี้เลยเขากินอยู่บ่ขนมอันนี้
มันได้ไปขายสิบห้าพันได้ขาย อันนี้ดีไหม อันสองพันนี่เอาบ่
เออเอาไหม
เอาจักอัน
สองอันบ่
สองอันเนาะ
โอ้อันยี่สิบเก้าบาทบ่
สามสิบเจ็ด ตัวนี้ยี่สิบเก้า อ่าห้าร้อยแล้ว เราต้องบวกงบไปนำ
เด้คุกกี้
เบิ่งราคาได้ สี่สิบบาท เอาจากอัน ค่อยสิเอาไปปั่นเลยเลยปั่นอยู่ร้านเลย
งานจะเอาปั้นก็เอาสาม นี่นะนี่แบบนี้
ตัวนี้อะไรวะตัวนี้เก้าบาท ตัวนี้ สองแพ็คขึ้นไป สี่สิบบาทสามสี่สิบสองร้อยเก้า
มันแตกได้ค่อยนี่ไหม
ร้อยยี่สิบบาทจ้า หกร้อยแล้วหกร้อยแล้วหกร้อยแล้ว งบมีแค่สามพันนะจ๊ะ เออค่อยบ่เอาแล้วอันนี้ปั่นค่อยจะเอาโอริโอเด้อ
อืม
แปด เอาเดี๋ยวอีก
ขนมขาไก่
ได้ เท่าไหร่คะไก่
ก็เตรียม ใส่ของเนาะพี่น้องบ่แม่นตันทางกับเจ้าบ่นี่เฮ้ย
ของเฮ็ดอะไรสันหอก็ทำแล้วเนาะ
เก็บของเกียมกลับบ้านกันกลับลาวกัน นี่พี่น้อง
เปิดหน้าบ้านเอ๋
หลังจากติงน้องมาแต่นครพนมกลับมาแวะกินข้าวแลงอยู่เฮือนเอ้ยอ้นกับไอ้เตียงค่ำเนาะพี่น้องเนาะ
กินข้าวแรงเด้อ
แกงยังไม่แซ่บ อ่า
แกงหน่อไม้สดๆเลย
พอเสียข้าวเนี่ย
น้องน้ำเอาข้าวเช้า น้องน้ำสบายดีแล้วบ่
น้องน้ำสบายดี ไว้ สบายดี เอฟ ซี ไว้ สบายดี
สบายดีน้ำ น้ำน้ำน้องหน้า
ฮะ
เอออันน้องอันน้องบ่ให้กินอันดำๆได้
เออมืดอ่ะน้องเสกินเสากล้วย
สบายดีก่อน
สบายดีกันไว้
อื่นเราได้กินเฉาก๊วยอันดำๆได้
อันดำๆคือเว้นนี่เด้
ดังเลยยิ่งแท้
เอ อ ดีมาก
สบาย
เพิ่นยอกตัวหมดพี่น้อง เพราะว่าตัวหมดเข้าในเฮือนหลาย
สบายสบายดีนะสบายแล้ว
ตัวหมดนะพี่น้อง ตัวมดตัวแมง มาเยอะโทนี่เด้ดาวเด้
เออมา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 
แกงหน่อไม้สดๆเลยพี่น้องป้าดโต
กินจังเนาะ
ใส่ปลากด
ปรากฏ
กดปะ
ปรากฏไม่เชี่ยวเอาให้
สุดยอดเลย ไม่เสี่ยวไอ้อ้นเอาให้
ไข่ยังไข่มันมีมั้ย
จากตัวนี้คือว่าบ่มีไข่ตัวเมื่อเช้านี่ไข่
ตัวผู้
มากินข้าวนำกันแบบบ้านๆเลยนะพี่น้อง เจ้าไหลถ้าเฮากับมีแต่กินใส่ผ้าเนาะบ่ค่อยได้ใส่โต๊ะ
ถ้าได้ใส่โต๊ะกินบ่อิ่มนะ
เราดั้งเดิม
แบบเราบ่ลืมเนาะ
ใส่โต๊ะกะ โอ้โต๊ะผัดพี่น้องเอ้ยค่าคอม ใส่บ่ได้ซื้อมาแพงกะ คนบ่ได้นั่งพี่น้องเอ้ยคอมนั่ง
คอมผู้เดียว ตัวมีแขกมาก็
<laughs> แขกมาพุ่นละจังได้นั่ง
ตัวมีแขกมาแบบบ่ค่อยได้นั่ง
ไปซื้อเครื่องซื้อแบบได้ของแถมแล้วโค้กสอง
เอาไว้ให้แขกมาพี่น้อง
อืม
จุ๊บ
ไม่ใช่
ซื้ออันฮอตสองพันปลายเนาะเพิ่นแถมโคกให้เนาะน้องล่ะ
คือบ่กินลูก ดาวนี่คือบ่กินข้าวเหนียว
ซื้ออยู่ไส
คือว่ายานทุกอย่าง
ซื้ออยู่แมคโคร
ลูกโค
ซื้ออยู่แมคโคร
จะไปสองบ่อนไปไปกินข้าวอยู่อันนั้น
อืม
เออบอกอยู่โลตัสเนาะ
เออตัวแม่งคือหลายแท้เนาะ
อืม
สำหรับคลิปนี้ก็ติงน้องขอตัวไปกินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามติงน้องในเด้อบ๊าย
อ่ะเลย แม่งอ่ะ
รถอันนี้หลายรถดำ
บาย
สบายดี
มาน้องดาว
แมงมันเข้านี่มันมันครบมันดังเจ็บให้ได้ตัวนี่นะ
เออ จะเอา
นั่งลงน้องดาวเอ้ย
ตัวแมง